ไร้แผ่นดินกลางอากาศ กล่องพูดว่าบินให้สูงใช้หัวใจนำทาง อย่าวางใจความอวดดี อวดดี นี่นึกออกแค่คนเดียวเลยอะ
ไหนฟันขึ้นอย่างเนี่ย
แล้วแต่นายเถอะแต่อย่าแตะอะไรแล้วกันหญิงอวดดี ไม่เห็นมีอะไร
ให้ดูฟันหน่อยได้ไหม
แต่อากาศอะ
ไม่ให้ดูเหรอ โอ้ไม่สบายเหรอ โอ้ไม่สบายไม่ดูก็ได้ อุ๊ย อุ๊ย เบบี้ไปนอนข้างล่างไหม
พรายน้ำในความ
แม่ไอไม่ได้เลยอ่ะ
ตามสายลมแห่งโชคชะตา
เอ้าไอกันหมดทุกคนเลยเนาะ
เรายืนกันอยู่ตรงนี้นะ
จมูกนิดเดียวเอง
ดูซิว่าเรา
เดี๋ยวดูสิ มีฟันหรือเปล่า
ไม่ยอมซ่อนตัว สวัสดี
ไม่เมื่อยอ่ะลูกนอนแบบเนี้ยเมื่อยไหม
เสืออากาศสกาเลตวันเกสวินบิ๊กไค น่าจะเป็นสกาเลตวันเอ่อไร้มารยาทมากกว่า ให้ตายสิแพนด้านายทำได้ดีกว่านั้นนะ เป็นเสืออากาศคงจะสนุกน่าดู